สวัสดีครับผมก็พบกันนะครับอีกครั้งหนึ่งวันนี้เป็นวันที่ 5 เดือนมกราคม ปีพุทธศักราช 2566 นะครับได้มาพบเจอกับเพื่อนสมาชิกนะฮะก็จะพูดคุยนะครับเกี่ยวกับเรื่องของปืน 1911 ล้วนๆเลยนะครับวันนี้ สืบเนื่องมาจากประมาณสักช่วงบ่ายๆนะครับของวันนี้มีเพื่อนสมาชิกเนี่ยได้โทรศัพท์เข้ามาสอบถามนะครับในประเด็นเรื่องของการที่เพิ่งจะรับปืนมาใหม่ๆแต่ปรากฏว่ายิงไปติดไปอันนี้เกิดปัญหาขึ้นนะครับค่อนข้างบ่อย นะผมจึงมีโอกาสได้พูดคุยแล้วก็ให้ข้อมูลไปนะครับว่าอาการติดขัดเนี่ยน่าจะมีอาการเนี่ยเกิดจากประมาณนี้ นะฮะวันนี้ก็จะมาเล่าให้เพื่อนสมาชิกเนี่ยได้รับฟังต่อนะครับว่าสิ่งที่ผมได้พูดคุยเนี่ยคืออะไรบ้าง อาวุธปืนที่เพื่อนสมาชิกกำลังเห็นอยู่นะครับมีทั้งหมด2กระบอกล้วนแต่เป็น 1911 นะครับทั้งสิ้น ทั้ง2กระบอกนี้ตรวจสอบความปลอดภัยไว้เรียบร้อยแล้วนะครับกระบอกแรกก็คือตัว Rock Island 1911 นะครับขนาด.45 ACP ปลดแมกกาซีนนะครับเรียบร้อย ดึงสไลด์นะครับตรวจเช็คนะเป็นการ recheck ซ้ำนะครับเพื่อความสบายใจ กระบอกที่ 1 กระบอกที่2นะครับก็คือตัวโค นะกระบอกนี้นะครับปลดแมกกาซีนนิ้วนอกกรงไกนะครับดึงสไลด์ ตรวจเช็คนะครับไม่มีลูกปืนปลอดภัยลดนกลงนะครับ ทั้งสองกระบอกปืนปลอดภัยนะ ก็จะลองพูดคุยนะครับถึงปัญหาที่เกิดขึ้น นะผมก็ต้องสารภาพนะครับว่าในการทำคลิปรีวิวปืนเนี่ยส่วนใหญ่นะครับถ้าเผื่อว่าเป็นปืนทรง 1911 นะต้องบอกว่าเป็นส่วนใหญ่นะแต่ว่าไม่ใช่ทั้งหมดนะครับส่วนใหญ่ที่ผมพบเจอเนี่ยก็คือจะมีอาการติดขัดนะครับเหมือนที่พูดไปเมื่อตอนต้นเกือบทุกกระบอกเลย นะเกือบทุกกระบอกนะครับเป็นเช่นนั้น อาการติดขัดคืออะไรนะครับเดี๋ยวจะสาธิตให้ดู นะ ก็จะเป็นปืนนะครับตัวโค้นะ จะอาศัยเรื่องของหลักความปลอดภัยนะครับนิ้วจะอยู่นอกกรงไกเสมอ นะครับจะขออนุญาตนะครับใช้ลูกจริงนะ full metal jacket นะครับในการบรรจุแล้วก็จะดึงนะครับตัวสไลด์ให้ดูนะครับถึงอาการติดขัดที่บอก บรรจุเข้าไปนะครับสำคัญนะครับนิ้วอยู่นอกกรงไก นะป้อนลูกนะครับตัวนี้อันตรายนะลองคัดปอกนะครับ อันนี้ปกตินะครับ อย่างนี้นะครับอาการติดขัดคือจะเป็นประมาณนี้ เกิดจากอะไรนะครับสาเหตุพวกนี้ นะ นี้ได้ ติด นะครับเป็นแบบนี้นะถ้ายิงจริงก็ติดนะครับอาการแบบนี้ ค้างสไลด์ก่อน อึ๊บเนี่ยค้างไม่ได้นะครับมันติด ปลดแมกกาซีน เกิดจากอะไรนะครับ ตรงนี้ปัญหาเลย ปืนปลอดภัยนะครับ เนี่ยแหละคืออาการที่เพื่อนสมาชิกเนี่ยเป็น นะแล้วผมคิดว่า หลายๆคนเนี่ยที่รับปืนมาใหม่ๆนะครับก็จะมีอาการคล้ายๆแบบนี้ก็คือในการคัดปลอก นะหรือว่าในการดึงสไลด์นะครับเพื่อจะคัดลูกออกเนี่ยทำได้ไม่ smooth นะมันติดขัดตลอดนะครับเป็นเพราะอะไร แต่ถ้าเผื่อว่าเป็นทรงนะครับไอ้เจ้าตัว แถวคู่นะครับ double stack นะแบบนี้กลับไม่เป็นนะครับ ตัวนี้บรรจุ14 นัดนะครับตัว Rock Island กระบอกนี้ นะเดี๋ยวผมจะลองคัดปลอกให้ดูนะครับ อึ๊บนะ นิ้วอยู่นอกกรงไกนะครับ เรียบร้อย ไม่ติดขัดแต่อย่างใดนะเกิดจากสาเหตุใดนะครับวันนี้ก็จะพูดคุยกันในประเด็นนี้นะครับล้วนๆเลย นะ เดี๋ยวขออนุญาตเคลียร์นะครับลูกกระสุนกับตัวแมกกาซีนออกไปก่อนนะ เมื่อลองวิเคราะห์ถึงสาเหตุดูนะครับปรากฏว่าไอ้เจ้าตัว Rock Island Armory กระบอกนี้เนี่ยผมรับเนี่ยค่อนข้างนานแล้วนะครับแล้วก็ยิงค่อนข้างบ่อยดังนั้นเนี่ยในเรื่องของไอ้เจ้าตัวสปริงนะครับไอ้เจ้าตัวเนี้ย สังเกตตอนบรรจุนะครับมันจะนิ่มมาก ค่อนข้างนิ่มนะครับค่อนข้างนิ่มดังนั้นเนี่ยส่วนหนึ่งนะครับอาจจะมาจากเรื่องของสปริงดันไอ้เจ้าลูกนะครับตัวนี้ ค่อนข้างยังใหม่อยู่ นะอาจจะยังใหม่นะครับเวลามันฟีดลูกขึ้นไปหรือว่าดันลูกขึ้นไปเนี่ยมันอาจจะเป็นจังหวะที่ไอ้ตัวเนี้ยดันขึ้นไปเร็วมาก นะไอ้เจ้าตัวปลอกกระสุนเนี่ยยังคัดปลอกนะครับออกไม่ดีนะไอ้เจ้าตัวนี้ก็ดันนะครับสวนขึ้นไป ก็อาจจะเป็นสาเหตุหนึ่งนะครับที่ทำให้เกิดอาการติดขัดนะไอ้เจ้าตัวแบบนี้นะครับตัวปลอกกระสุนแบบนี้นะวิธีการนะครับตรวจสอบเนี่ยอาจจะลองนะครับ บรรจุสัก นัดสองนัดดู นะ ก็จะเป็นการคลายสมมติฐานนะครับถ้าเผื่อว่าบรรจุจำนวนน้อยๆนะเอาแบบไม่เต็มแม็กเนี่ยอาการติดขัดน่าจะหายไป นะนี่คือส่วนที่1นะครับลองดูนะ ผมบรรจุ2นัดนะครับณที่นี้ บรรจุ คัดได้นะครับ นะจริงๆมันคัดออกมาแล้วนะตัวนี้นะครับ อีกทีหนึ่งนะเพื่อความชัวร์นะครับเดี๋ยวบรรจุสัก3นัด นะลองดูนะครับ เป็นการตรวจสอบสมมติฐานดูนะ ว่าจริงไหมนะครับเกี่ยวกับเรื่องของสปริงที่มันแข็ง นะตัวนี้ นิ้วอยู่ข้างนอกกลไกนะครับ จึงมันดันออกมานะครับ นะออกมาแล้วนะครับแต่ว่า มือที่ผม ทำการดึงสไลด์เนี่ย ไม่แรงพอนะครับไม่แรงพอนะ เพราะนั้นเนี่ยถ้าเผื่อไปยิงจริงนะครับตรงเนี้ยจะผ่านหมด นะจะผ่านหมดนะครับประมาณสัก3นัด4นัด5นัดผ่าน แต่ถ้าเผื่อว่าบรรจุเต็มนะครับเมื่อไหร่นะครับเมื่อไหร่เนี่ยโอกาสติดขัดเนี่ยเกิดขึ้นแน่นอนนะครับอาจจะมาจากที่บอกไปนะครับก็คือเรื่องของตัวสปริงดันแม็กอาจจะแข็ง นะ วิธีการที่อาจจะพอช่วยได้แต่อาจจะไม่ใช่วิธีการที่ดีแล้วก็ถูกต้องนักนะครับนั่นก็คือการบรรจุไอ้เจ้าตัวลูกลงไปในแมกกาซีน นะอย่างเงี้ยใหม่มากๆนะครับมันแข็ง ค่อนข้างแข็งเลยนะครับอาจจะบรรจุ นะทิ้งเอาไว้เลยนะครับ จุได้7ก็ใส่7เลย นะใส่เข้าไปนะครับ ก็คือเรียกว่าเป็นการช่วยนวด นะตัวสปริงนะครับให้ มันอ่อนลงนิดนึง นะ แต่ถามว่าเป็นวิธีการที่ถูกต้องไหมก็ตอบว่าไม่ถูกนะครับไม่ถูกนะ จริงๆอาจจะไม่เกี่ยวนะครับแต่ก็เป็นหนทางหนึ่งที่อาจจะพอช่วยได้นะครับส่วนที่1นะ ต่อมานะครับส่วนที่2ก็คือในเรื่องของความใหม่ของตัวปืน นะต้องยอมรับนะครับว่าปืนใหม่ๆเนี่ยจะต้องได้รับการ run-in คำว่า run-in ก็คือการยิงกระสุนนะครับไม่ว่าจะเป็น full metal jacket หรือว่า lead round nose นะครับอะไรก็แล้วแต่เนี่ยให้ตัวปืนเนี่ยทำงานนะครับด้วยแรงระเบิดจากแก๊สนะให้มันเคลื่อนที่นะครับ จากแรงระเบิดนะทำให้ชิ้นส่วนเนี่ยเกิดการเคลื่อนที่แล้วก็ขัดขบกันนะครับให้เกิดความสึกนะเล็กน้อยนะครับทำให้ชิ้นส่วนเนี่ยบางชิ้นเกิดการลื่น นะเรียกว่าเป็นการขัดสีนะโดยธรรมชาติของการยิงนะครับของตัวปืน สักจำนวนหนึ่งนะครับบางกระบอกก็แค่ครึ่งกล่องบางกระบอกก็2กล่อง บางกระบอกนะครับเจอเข้าไปเนี่ย run-in 1-3 กล่องก็มีนะครับแล้วแต่ปืนกระบอกนั้นๆนะครับว่าจะโดนเนี่ยกี่กล่องถึงจะหายเอาแน่นอนไม่ได้ และส่วนที่3นะครับที่ผมเนี่ยพอจะมองเห็นเนี่ยก็คือเรื่องของตัวเตะปลอก นะตัวเตะปลอกนะครับลองเปรียบเทียบดู Rock Island นะครับกระบอกนี้ นะลองถอดดูนะครับ ตัวในส่วนของตัวเตะปลอกนะ สักครู่นะครับ ตัวเตะปลอกก็คือตัวนี้นะครับเดี๋ยวลองเทียบกับตัวโค้ดดูนะขออนุญาตแยกชิ้นส่วนก่อนนะครับ ปลดแมกกาซีนนะครับ เคลียร์ปืนปลอดภัยนะ ตัวนี้ก็จะถอดนะครับโดยที่จะต้อง ถอดจากข้างหน้านะครับกดตัว ครอบ recoil spring นะครับตัวนี้กดปึ๊บแล้วก็ เอานิ้วนะครับดันระวังตัวนี้มันดีดนะ อุบไว้นะครับ แล้วก็ปลด safe ลงนะครับปึ๊บ ดึงสไลด์ถอยหลังมาตรงร่องบาก นะครับดันคันค้างสไลด์ขึ้น นะให้ตรงนะครับ แล้วก็ถอดออกมา ไอ้เจ้าตัว เตะปอดเนี่ยแหละที่ผมมองว่าอาจจะมีส่วนนะครับที่ทำให้เรื่องของการเตะเนี่ย ผิดเพี้ยนไปจากเดิมถ้าสังเกตดูนะครับของตัว Rock Island เนี่ย จะมีความหนากว่า แล้วก็มุมนะครับผมสังเกตด้วยสายตาไม่แน่ใจว่าในกล้องเนี่ยจะเห็นหรือเปล่านะมันจะมีความเขาเรียกว่าเอียงเข้าหา ไอ้เจ้าตัว ปลอกกระสุนเนี่ยเข้ามาใกล้กว่านะครับไอ้เจ้าตัวโค้นี่จะตรงๆนะส่วนตัว Rock Island เนี่ย มันจะเอียงเนี่ยเข้ามามากกว่า แล้วก็หนากว่าด้วยนะครับไม่แน่ใจว่าเป็นที่ส่วนนี้หรือเปล่านะตัวนี้ผมไม่มั่นใจนะครับแต่ก็อาจจะนะใช้คำว่าอาจจะเป็นที่เรื่องขององศาของตัวเตะปอกนะครับตัวนี้ นะแค่เดานะครับจากสมมติฐานดูนะเพราะว่าไอ้เจ้าตัวเนี้ย ใหม่ๆก็ไม่ติดนะยิงแรกๆก็ไม่ติดขัดแต่อย่างใดนะครับน้อยมากที่จะมีการติดขัดนะครับตัวนี้น้อยมากนะอาจจะเป็นตัวนี้หรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะครับ ไม่เป็นไร โอเค นะก็ลองมาวิเคราะห์ให้เห็นดูนะครับทีนี้ประกอบกับ ไอ้เจ้าตัว Rock Island นะครับอันนี้เป็นแบบ guide rod ยาวจะประกอบง่ายหน่อย คือสามารถที่จะแยกนะครับตัวสไลด์กับตัวโครงปืนเนี่ยออกมาได้เลย ค่อนข้างง่ายแล้วก็สะดวกนะครับในการประกอบมาก นะ ก็คือนะครับเข้าสู่ที่เดิม ปึ๊บ นะ แล้วก็ขยับนะครับปึ๊บปึ๊บ ขยับนิดนึง เดี๋ยวนะมันไม่ตรงนะครับตัวนี้ โอเคได้แล้วฮะ ต้องดูรูให้มันตรงนะ ใส่เข้าไปนะครับแล้วก็ ดึงเหมือนเดิม แก๊บ ประกอบง่ายมากนะครับเจ้าตัวนี้ ไอ้เจ้าตัวเนี้ย เสร็จไปนะครับ ต่อไปเจ้าตัวโค การประกอบก็จะคล้ายๆกันนะครับ ถ้าเผื่อจะรื้อเป็นชิ้นส่วนก็ดึงออกมานะครับก็คือมีตัวสปริง recoil นะครับมีตัว guide rod มีตัวบูท นะประคองลำกล้องนะครับการบิดก็คือบิดเรียกว่าทวนเข็มขึ้นมาแล้วก็ดึงออก แล้วก็เป็นส่วนของลำกล้องนะครับ การแยกทำความสะอาดก็มีแค่นี้นะประกอบกับก็ย้อนขั้นตอนนะครับใส่ตัว ลำกล้อง นะใส่บูทนะครับเข้าไป บิดมาทางนี้ก่อนนะครับแล้วก็บิดคืนนะครับตามเข็มนาฬิกาไปให้สุดนะสุดทางนี้นะครับจากนั้นก็ใส่ตัว guide rod นะก็เราเป็นแบบสั้นนะครับ ก็จะใส่ยากหน่อย แล้วก็ตัวสปริง recoil ใส่ให้ตรงนะครับปึ๊บ แค่นี้ ผลักนะครับตรงเตมาข้างหน้านะจากนั้นก็จึงต้องคว่ำนะครับนี่ทำนี้ คว่ำปืนนะครับแล้วก็ประกอบเข้าตามราง ใส่เข้าไปนะครับตามรางเลย แค่นี้ แล้วพลิกปืนกลับมานะครับปึ๊บ จากนั้นก็ใส่นะครับตัวคันค้างสไลด์ นะแหย่ให้ตรงนะครับแล้วก็ดึงถอยหลังนะครับไอ้เจ้าตัวเนี้ย ผมทำเป็นรอยไปแล้วนะแต่ก็ตอนนี้ไม่ซีเรียสนะครับ เฉยๆแล้วนะแต่ก็จะใส่ก็ระวังนะครับค่อยๆใส่นะตัวเนี้ย ปึ๊บดันนะครับยกนิดนึงแล้วก็ค่อยผลักลงไปแค่นี้ ก็จะไม่เป็นรอยนะครับจากนั้นก็ดันสไลด์เดินหน้า แล้วเข้า safe ไว้นะครับปึ๊บ จากนั้นก็ตัวใส่ครอบนะครับ recoil spring สปริง recoil นะครับเข้าไป ปึ๊บแค่นี้ เสร็จนะครับเรียบร้อย ทั้งสองกระบอกนะครับถ้าเทียบการถอดเนี่ยตัวนี้ง่ายกว่าเยอะ นะถ้าเผื่อว่าเพื่อนสมาชิกจะเปลี่ยนนะครับเป็น guide rod แบบยาวก็แนะนำนะครับเพราะว่าถอดง่ายนะใส่ง่ายถอดง่ายกว่านะครับตัว guide rod สั้น ดังนั้นสรุปในประเด็นปัญหานะครับของตัว 1911 ที่เพิ่งจะรับมาใหม่ๆในเรื่องของการยิงและติดขัดเนี่ยก็คืออาจจะนะหนึ่งเนี่ยมาจากเรื่องของตัว magazine ที่ค่อนข้างใหม่ นะครับตัวนี้ ตัวสปริงเนี่ยค่อนข้างใหม่นะครับอาจจะใช้การช่วยมานิดหนึ่งก็คือบรรจุไปให้เต็มเลยแล้วก็ทิ้งเอาไว้นะครับสัก2อาทิตย์3อาทิตย์นะอันนี้ส่วนที่1นะครับส่วนที่2ก็คือเรื่องของการ run-in นะเอาไปยิงนะครับยิงไปติดไปไม่เป็นไรนะอาจจะเป็นสักครึ่งกล่อง1กล่องหรือ2กล่องก็แล้วแต่นะครับลอง run-in ดูนะส่วนที่3นะครับก็คือในเรื่องของตัวเตะปลอกนะครับตรงนี้ผมไม่แน่ใจว่ามันสามารถที่จะ ไปดัดหรืออะไรยังไงได้ไหมนะครับอาจจะต้องปรึกษาช่างถ้าเผื่อว่าอาการเนี่ยไม่หาย ก็ต้องเป็นที่เรื่องของตัวเตะปลอกนะเข้าใจว่าอย่างนั้นนะครับ ก็ลองดูนะครับให้กำลังใจกับเพื่อนสมาชิกที่เพิ่งจะรับปืนนะครับสไตล์ 1911 หรือปืนอะไรก็แต่นะที่มีการติดขัดเนี่ยอาจจะเกิดจาก3สาเหตุนี้ก็เป็นไปได้นะครับวันนี้ก็ฝากเอาไว้ประมาณนี้ต้องขอขอบพระคุณเพื่อนสมาชิกเป็นอย่างสูงนะครับที่ติดตามชมกันนะครับสวัสดีครับ